คุณรู้หรือไม่ว่าที่สหรัฐอเมริกามีอุทยานแห่งชาติที่ถือว่าเป็นแห่งแรกของโลก และมีธรรมชาติที่สวยงามราวกับหลุดมาจากอีกโลกหนึ่ง ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน ที่นี่ไม่ใช่แค่อุทยานธรรมดา แต่ซ่อนเรื่องราวของภูเขาไฟยักษ์ น้ำพุร้อนสีรุ้ง และสัตว์ป่าหลากหลายสายพันธุ์ที่คุณต้องทึ่ง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักสถานที่มหัศจรรย์แห่งนี้กัน Yellowstone ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 8,900 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุม 3 รัฐ ได้แก่ ไวโอมิง มอนทานา และไอดาโฮ ทำให้เป็นอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่และมีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในโลก สิ่งที่ทำให้ Yellowstone โดดเด่น คือการเป็นภูเขาไฟขนาดยักษ์ที่ยังไม่ดับ ซึ่งถ้าระเบิดขึ้นมาจะส่งผลต่อทั้งโลก แต่ไม่ต้องกังวล เพราะนักวิทยาศาสตร์เฝ้าตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา นอกจากนั้น Yellowstone ยังมีน้ำพุร้อนหลากสีที่เกิดจากแร่ธาตุและจุลินทรีย์ทำให้เกิดสีสันสวยงาม โดยเฉพาะ Grand Prismatic Spring ที่มีสีฟ้า เหลืองและส้ม ไล่เฉดราวกับภาพวาด และที่พลาดไม่ได้คือ Old Faithful Geyser น้ำพุร้อนที่พ่นน้ำขึ้นสูงเกือบ 50 เมตร ทุกๆ 90 นาที สำหรับคนรักสัตว์ที่นี่คือสวรรค์ เพราะคุณจะพบกระทิงป่า หมี และหมาป่าในธรรมชาติแบบใกล้ชิดสุดๆ เป็นภาพที่หาดูได้ยากในที่อื่นของโลก นี่แหละคือเสน่ห์ของอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน ดินแดนที่เต็มไปด้วยพลังงานของโลกและความงดงามของธรรมชาติที่แท้จริง ถ้ามีโอกาสคุณต้องไปสัมผัสด้วยตาตัวเองสักครั้ง แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมที่นี่ถึงเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของโลก และยังคงเป็นหนึ่งในที่ยอดปลายทางของนักเดินทางทุกยุคทุกสมัย หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ สวัสดีครับ